เข้าใจว่าวันนี้ประมาณห้าโมงเย็นจะมีการประชุมกันใช่ไหมครับก็คงต้องฟัง การประชุมร่วมกันระหว่างสองพรรคช่วงเสาร์ที่ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็มีเวลาได้ทำงาน เยอะแล้วก็ได้ รวบรวมข้อมูลของที่คณะทำงานสิบสองคณะได้มีการทำงานกันมาของภายในพรรคเพื่อไทย ที่เกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยก็มีความกังวลเรื่องนี้มากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ภาระหนี้เสียที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอฟ ที เอ ที่ยังค้างการเจรจาอยู่ นะครับ พร้อมทั้งประเทศเพื่อนบ้านคู่แข่งก็มีการแย่งแหล่งเงินทุนพอสมควรถ้าเกิดเราไม่รีบเจรจาเราไม่รีบจัดการตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องเอลนิโนเรื่องภัยแล้งเรื่องราคาพืชผล นะครับ หลายๆเรื่องเนี่ยผมว่าผมว่า เป็นประเด็นสำคัญมากกว่านะครับเรื่องเศรษฐกิจเป็นเรื่องใหญ่สถานการณ์ก็บีบบังคับให้มีการ ให้มีการต้องเร่ง จัดตั้งรัฐบาลโดยเร็วที่สุดผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญกว่าครับเราพรรคเพื่อไทยในฐานะแกนนำหรือว่าในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ย เรื่องสำคัญที่สุดวันนี้ที่ที่ผมได้รับมอบหมายให้มาทำเนี่ยคือเรื่องเศรษฐกิจคือเรื่องเตรียมความพร้อมในการที่เราจะ มีการจัดตั้งรัฐบาล เรานี่หมายความว่าพรรคแปดแปดพรรคร่วมก่อนนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราต้องให้ความสำคัญสูงสุด เพราะฉะนั้นเนี่ยการเตรียมการในเรื่องของนโยบายที่การประชุมครม.นัดแรกเรื่องมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจลดภาระค่าใช้จ่ายของพี่น้องประชาชน เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดครับ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ